ซอฟเฟลเดินหน้ารณรงค์สร้างการรับรู้เรื่องภัยร้ายจากยุงลายสู่เยาวชนและประชาชนปลอดภัยโรคไข้เลือดออก เดินหน้าลุยต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับมาตรการปราบยุงลายปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุงยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ประชาชนและเยาวชนได้รับรู้ถึงภัยเงียบที่คร่าชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซอฟเฟลเดินหน้าต่อเนื่อง ผนึกกำลังกับหลายหน่วยงานอย่างเข้มข้น จัดกิจกรรมการรณรงค์สร้างการรับรู้ วิธีป้องกันและตระหนักถึงอันตรายจากโรคไข้เลือดออกสู่เยาวชนและกลุ่มบุคคลทั่วไป รวมถึงกิจกรรมรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยครั้งนี้ซอฟเฟลร่วมมือกับโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นกว่า สามพัน คน นับเป็นโรงเรียนนำร่องแห่งแรกในการรณรงค์ปลูกฝังให้เยาวชนและประชาชนในชุมชนทั่วประเทศ ได้ตระหนักรู้ถึงอันตรายร้ายแรงจากโรคไข้เลือดออก
ก็คือว่าเรามองว่าได้ข่าวทุกปีว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยอันตรายถึงชีวิต เราก็มองว่าถ้าเราเริ่มให้ข้อมูลให้ความรู้ตั้งแต่เด็กๆไปเลยเนี่ยน่าจะดีเขาจะได้เหมือนกับป้องกันตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยไปวิ่งเล่นตรงไหนบ้างอันนี้เราไม่รู้แล้วบางทีเป็นไข้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทีเนี้ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ้ยงั้นเราต้องไปจอยไปร่วมมือกับทางโรงเรียนแล้วก็เลยได้เลือกโรงเรียนบางชันนะคะปลื้มวิทยานุสรณ์เพราะเห็นว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่สามารถช่วยและร่วมมือตรงนี้ได้ดีนะคะก็เลยมาเริ่มที่นี่ที่แรกเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะคือตอนนี้เราอยากจะเริ่มที่ที่กรุงเทพมหานครก่อนนะคะแล้วทีนี้หลังจากนี้ไปเราก็จะจริงๆเราอยากไปทุกโรงเรียนนะคะทั่วประเทศแต่จำนวนโรงเรียนเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าจะต้องเป็นโรงเรียนที่อาจจะมีสถานที่พร้อมที่เราจะสามารถไปให้ข้อมูลให้ความรู้ได้นะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยให้ความร่วมมือได้ดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็น เอ่อโรงเรียนที่เราเริ่มทดลองแล้วเราก็จะเอาการเรียนรู้จากวันนี้นะคะแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาที่จะไปโรงเรียนในภาคอื่นๆต่อไปค่ะเราคาดการณ์ว่าเป้าหมายนะคะคือไม่ไม่ได้หมายถึงว่าโอ๊ยสินค้าเราต้องขายได้อะไรอย่างนั้นแต่เราป้องต้องการให้ทุกคนป้องกันตัวเองแล้วจำนวนเคสของไข้เลือดออกค่ะลดลงลดลงทุกปีซึ่งถ้าเกิดมาจากซอฟเฟลได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกปลื้มใจนะคะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดเอ่ออันตรายจากจากยุงลายได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะ ที่มีหน่วยงานภาคเอกชนนะคะ ได้มาร่วมมือกันเป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะของในการที่เราจะรณรงค์ให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากไข้เลือดออกค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ที่นี่ยังไม่ไม่ไม่ค่อยไม่มีนะคะยังไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะยังยังไม่มีด้วยเหตุว่ากรุงเทพมหานครนี่ถือว่าเป็นนโยบายที่จะต้องรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนมีการอบรม มีการรณรงค์ทั้งชุมชนบ้านวัดโรงเรียนรอบๆโรงเรียนเราก็ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ก็ถือว่าโรงเรียนตอบรับกับโครงการดีๆของซอฟเฟลในวันนี้ค่ะ รู้สึกยินดีค่ะ
ใช่ใช่ค่ะคือเราก็มองไว้หลายๆภาคนะคะคือเคสภาคใต้ก็เยอะภาคอีสานก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยากจะมุ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะอยากจะพยายามกระจายเอ่อข้อมูลความรู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผนวกกับเอ่อกรมควบคุมโรคด้วยที่ไปให้ความรู้แล้วก็เอ่อเราได้มีการส่งเอ่อซอฟเฟลนะคะไปตามเอ่ออนามัยต่างๆด้วยเพื่อให้ให้ทุกคนได้เข้าถึงการป้องกันค่ะ
ในวันนี้นะคะก็ด้วยรักและห่วงใยจากทางโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะ ทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับซอฟเฟลที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของเรานะคะ รวมทั้งวันนี้เรามีชุมชนมาร่วมงานด้วย ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของกิจกรรมในวันนี้ ช่วยกันดูแลบุตรหลานของเราให้ปลอดจากไข้เลือดออกกันค่ะ
จริงๆอยากจะฝากให้ทุกคนป้องกันตัวเองนะคะอาจจะเอ่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะต่อคนในครอบครัวคนที่เรารักนะคะเราห่วงใยใครแล้วก็ให้ข้อมูลตรงนี้ไปนะคะให้รู้จักการป้องกันตัวเองและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะไปทำลายแหล่งน้ำเพาะขังอย่างนี้นะคะแล้วก็เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการป้องกันให้ยุงไม่มากัดเรานะคะอยากจะให้ช่วยๆกันบอกต่อค่ะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว